อยากจะบอกว่า ตอนนี้นะครับ โอ้ย หนาวเกิน หิมะตกนะ ทูน่าแบบมันแบบ จัดเลยครับ คำโตๆ
เราจำได้อยู่ตรงนี้ไง
เออ ไอ้เหี้ยตรงนี้ชันมาก โอ้ย โอ้โห
เยดูอ๋อ
เออ
ไส้กรอก หันเลยหันเลย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
โดยสาร
เป็นเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้
ทุ่มยี่สิบ
ทุ่มครึ่งนะครับ ก็น่าจะเดินทางไปถึงเวียดนามประมาณ กี่ชั่วโมงอะ
ชั่วโมงครึ่ง
ถึงเวียด ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถึงเวียดนามก็ถึงประมาณสามทุ่ม แล้วก็รอสามชั่วโมง เพื่อที่จะนั่งจากเวียดนามเนี่ยไปที่ฟุกุโอกะนะครับ ถึงที่ฟุกุโอกะกี่โมงนะ
เช้าอ่ะ
เช้าหกโมงเจ็ดโมงเช้า
หกโมงเจ็ดโมงเช้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ขึ้นเครื่องกันก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวียดนามนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ ที่สนามบินที่เวียดนามแล้วนะครับ ก็เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ ก็ถ้าพูดถึงสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์จริงๆ โอเคเลยนะสำหรับแบบครั้งแรกที่ผมเคยนั่งแบบว่าต่อเครื่องนะครับ มันเป็นเหมือนแบบ full service อะเพื่อนๆ ก็คือเหมือนแบบว่า เอ่อมีอาหารให้นะครับ ก็รอบก่อนที่มาเนี่ยจะเป็นแซนด์วิชแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีผลไม้นะครับ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปแบบว่าล้างหน้าแปรงฟันเตรียมตัวนอนบนเครื่องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พรุ่งนี้เช้าที่ฟุกุโอกะกันเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ออกมาจาก ที่เอากระเป๋าแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินฟุกุโอกะครับผม แล้วผมก็มารับพาสเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพาสเอาตรงนี้ คนเยอะมาก ออกมาปุ๊บอยู่ทางซ้ายมือเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่พักโดยนั่งแท็กซี่ไปนะครับ โอ้ยเย็นมากเพื่อนๆ สะใจเวอร์ นี่นะฮะ ออกมาปุ๊บเราก็จะเจอ อุ้ย แท็กซี่ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนรถแท็กซี่แล้วนะกำลังนั่งแท็กซี่ไปที่ Toyo Hotel นะครับ อยู่แบบข้างๆสถานีฮากาตะเลยนะ จากที่สนามบินฮากาตะนะครับ นั่งไปตรง โรงแรมของเราเนี่ยน่าจะประมาณ สิบ นาทีได้นะ ไม่ไกลมาก อาจอาจจะไม่ถึงนะฮะ ประมาณ สอง โล เพราะว่าไอสนามบินฟุกุโอกะเนี่ยมันอยู่ในเมืองอยู่แล้วใช่ปะเรานั่งไปอีกนิดนึงเราก็ถึงแบบสถานีฮากาตะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าไปฝากก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูกันว่ามื้อแรกเราจะกินอะไรกันนะครับ นี่นะฮะวันนี้เราพักที่นี่นะครับ Toyo Hotel นะฮะ ก็จะใกล้กับสถานีแบบฮากาตะมากๆเนี่ยถ้าเราเดินมาทางเนี้ย มันก็จะเจอกับสถานีฮากาตะแล้วตรงนี้ก็จะมีแบบ Family Mart ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปฝากกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ
นั่งแท็กซี่กูจะให้เขาปิดฮีเตอร์แล้วร้อนชิบหาย
นี่นะครับร้านกาแฟที่เราจะมา กันวันนี้พูดไปสั่นไปโหหนาวมาก เฮ้ยร้านนี้ดูดีแล้วเนี่ย
เราเลือกฟ้าดีกว่า
ลอง ลาเต้ครับผม
ลาเต้กินปุ๊บลาก่อน
อือหือ
แผนเราต่อจากนี้ไปไหนต่อ
เฮ้ยดี
ไม่แล้วเธอน้ำลายยืด
กาแฟดีนะ
ไม่หลอดเขาอ่ะโลกกระโปง
ต่อไปอเมริกาโน่ เฮ้ยแต่ดีนะลาเต้อร่อย
เหรอแพทเราต่อไปก็กินข้าวจ้าหรือว่าไปไปไอ้นั่นเลยต่างจังหวัดเลย
อือหือ ไอ้เหี้ยโคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ
Dazaifu
ก็คั่วอ่อนไง
เอาเหรอ
ไลโรสไงอันเนี้ย
เฮ้ยแต่โอเคอยู่นะเปรี้ยวเปรี้ยว
เออ เฮ้ยแต่มึงสั่ง light roast ด้วยหรือเปล่า
คั่วอ่อนมันจะเปรี้ยวๆไม่
เปรี้ยวอยู่เหมือนกลิ่นตัวมึงเลย
อุ้ย
แต่ว่า
แรงเกิน
เฮียแรงมาก
แรงเกินกูสาบแช่งมึงให้มึงตกบันได
ไม่ไม่ใช่เรื่องจริง เธออย่าบูลลี่
กูขอให้มึงตกบันไดมา
หยอกหยอกหยอก
ชาเขียว
ชาเขียวจำไม่ได้
ชาเขียวโง่
แล้วไม่ใช่เขียว
แล้วรสชาติเป็นไง
ชาเขียวแกว่งไงสัส
รสชาติเป็นไง
รสชาติเหมือนหญ้า
เป็นเขียวไอ้
<laughs> เป็นเขียว ต่อไปเราจะไปกินอะไร
กินอีกแล้วเราถ้าตามแผนเราไปไหนนะในฟุก
ดาไซฟุ
ไปดาไซฟุ
หรือว่าเรา
แหลกเป็นม้าเลย
แล้วก็ไปกิน
คือจะกินเราจะไปกินที่ Dazaifu เลยหรือเราจะกินซูชิที่นี่ก่อน
เออ ไปกินที่ Dazaifu เลยไหมล่ะมัน
กินซูชิ
เออ
นานปะ
ที่นี่ก่อนก็ได้
แต่แต่ Dazaifu ไม่มีร้านร้านกินนะก็คือ
เอ้ยมีสองทาง
อ้าวเหรอ
จะเป็นแบบกิน ของชิ้นชิ้นไอ้พวกขนมอ่ะ
แต่ของกินอร่อยนะ
เอออยากไปกินอย่างนั้นไง
อ่ะแต่มึงไม่กินข้าว
อยากไปกินอย่างนั้น
ของกิน local อร่อยนะของกิน
อยากไปกินแบบนั้นไง
อันหิว
ตีตีกันก่อนนะอันนี้จะไป
หิว
เอ้ยแต่พี่เห็นด้วยซูชิก็ได้
เดี๋ยวเราใช่ปะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกินซูชิกันก่อนจบ
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อนะพอหลังจากซูชิ
ก็ Dazaifu
เขียนยังไง
โอเค อยากจะบอกว่า ตอนนี้นะครับโอ้ย หนาวเกิน หิมะตกนะ เพิ่งกินกาแฟเสร็จออกมาปุ๊บโอ้โห หิมะตกในเมืองครับเพื่อนๆ
อย่าอย่าอย่า
อ๋อ
เดี๋ยวมันโดนหูเจ็บแป๊บนึงขอไปเอาข้าวหน่อย
คุ้มไหมอ่ะ
เอารอดชีวิตแล้วไงถ่ายคลิปเสร็จแล้ว
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไป กินซูชินะครับที่ใต้สถานีฮากาตะนะเพื่อนๆ อยู่ดีๆหิมะก็ตกแบบเป็นพายุอะดูดิตรงพื้นอะ ไม่ไหวว่ะเพื่อนไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะแต่ว่าอันนี้คือแบบ หนักจัดอะ หนักจัดๆอะ โอ้ไม่ไหวละเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน ร้านซูชิที่เราจะกินนะครับของวันนี้นะครับ Uogashi นะซูชิ ราคาก็โอเคอยู่นะใช่
ราคาเท่าไหร่วะ
เออ นี่ปลาไหลดูดิชิ้นโคตรใหญ่ ร้อยยี่สิบบาทโดยประมาณนะครับ
ถ้าแบบซูชิโร่ก็ประมาณนี้
เฮ้ยแปดสิบป่ะว่าแปดสิบหนึ่งร้อยบาทนะ
แบบจานเดียวพอ
นี่นี่นี่
มาแบ่งกัน
รวมมากุโระ
คนละคำ
สองพันเยนนะ
อันนี้อะไร
รวมมากุโระ
มีพวกโอทาโร่อย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ รวมทุกส่วน
เยอะ
คือร้านเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นสายพานอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องสั่งกับพนักงานนะ เนื้อแบบว่าลายๆนะ
แล้วไหนวาซาบิ
อยู่ในนี่อยู่แล้ว อยู่ในปลา
อ๋อไม่ต้องเติม
รวมมาอันเดียวเลยเหรอของคุณอ่ะ เป็นเซตเหรอ
ใช่ให้มันจบ
เฮ้ย
ไม่เหมือนคนแถวนี้หรอกไอ้เหี้ยดัดจริตจะแดกคำสองคำเดี๋ยวกูจะดูว่าหิวหรือเปล่า
เฮ้ย คนไหนวะ ไม่รู้เลย
แม่งคนละเรื่องหรอก
แซลมอน
ดีมากเลยครับผม
เปิดเลยนะครับ
เมื่อกี้กินนี่นี่ไงโอทาโร่ไป
อืม
ก็เบา
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ต่อด้วย นี่ อืม ทูน่าแบบมันแบบ จัดเลยครับ คำโตๆ อืม
อันไหน
อืม
ผสมกันเหรอ
ละลาย อืม ครับผมอืม อืม ชิ้นนี้น่ากินมากเลยอะ
ตั้งแต่ได้
มันดูอร่อยสุดใช่ไหม ทูน่ามากิ อืม สาหร่ายแบบหอมมากเลย แซลมอน
บอกดกโด
อืม แซลมอนอร่อย
เอลเป็นไงบ้างเอลไหมกินได้ไหม
อืม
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 แต่น้ำหมักเนื้อดีนะเนื้อว่ากินมาอร่อยเลย
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ
แต่อันนี้อร่อย ชอบ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Dazaifu แล้วนะเพื่อนนี่อากาศดีมากนะครับ ไม่เย็นเกินไปนะเพื่อนตรงตรงนี้นะ ตรงนี้นะ แต่รู้สึกลมมาแล้ว รถบัสเมื่อกี้เป็นไง
ร้อนมากเลยครับ
มารถไฟดีกว่า อันนี้มันก็จะมีเป็นแบบว่าไดฟุกุที่ไม่มีวัฟเฟิลนะครับ
ที่อยู่ที่นี่เหรอ
อันนี้จะเป็นแบบ เหมือนเป็นโมจิแล้วก็เป็นถั่วแดง แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ แต่เราจะกินแบบนี้
สีสีม่วงเพราะตอนนี้ออยเขาชอบอยู่สีม่วง
แบบมีวัฟเฟิลด้วย สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก
มาอีกกี่ทีก็ต้องกินเหรอ
ฮะ
มา
แต่โมจิอร่อย จริงๆเอาแค่โมจิก็ได้ไม่ต้องมีวาฟเฟิล
อันไหนอร่อย
โมจิอร่อย อร่อยสุดแล้วโมจิ
แล้ววัฟเฟิลอ่ะ
ไม่อร่อยมันกระดาษ
สตรอเบอรี่หวานมาก เฮ้ย ไอ้บอสมันกินติมจริงเหรอ
มันว่าทีที่แบบ
เอาอะไรเพื่อน เพื่อนกินไอติมมาครับ
This one ได้ครับ Strawberry and vanilla five hundred yen right
เอาไอติมเลยเหรอ
กินไปเลย
ถามจริง
โหด
เอาสุดเลยเหรอ
อืม
ความร้อนคืออะไรไม่รู้จัก
เอาไปหมดเลย
ความหนาวคืออะไรไม่รู้จัก
เอาไปหมดเลย
อืม นี่กดตู้ฮะ มาญี่ปุ่นไม่กดตู้น้ำนี้ถือว่ามาไม่ถึง
จมูกตัวเองดู
ขนาดนี้เป็นวันแบบธรรมดานะ คนยังเยอะเลย
ที่ที่ห้องจะตอบไม่ตรงคำถามตอบไม่ได้เรื่อง
ขาอยู่นะ
หรอ
เขาไม่เคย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 
อ๋อไม่น่าทำไมที่พระเขาเลยด่าว่า
เขาเลยรู้เขาเลยเจาะ
ใช่
ว่าเนี่ยไอ้นั่นก็เป็นคริสต์มาก่อน
เขาให้กินน้ำมนต์น่ะ
ตรงกลางนี้ก่อน
ที่วัดอาซากุสะไง
นี่ถ้าออกมาจากตรงนี้นี่เห็นตะไคร่ก่อนไหมอย่างแรก
ไอ้ตุนกินดิ คอนเทนต์
โอ้ no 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 no
เออ มันเป็นน้ำบริสุทธิ์เว้ย
เออ
กูว่ามาจากตรงกลางนี้
ไม่ใช่มันเป็น
แล้วมันก็ปั๊มออกมามันไม่รู้กูออกมาจากตรงกลางนี้ no no
ไอ้ตุนมึงกินดิ อ้าว
เอามึงลองก่อนเลย
เป็นสิริมงคล
ขี้แตก no
โอ้
ตะไคร่เพียบเลย
เคยดูสารคดี
เฮ้ยเขากำลังทำพิธีกันเลยอ่ะ อ้าวพระทำไมมาอยู่ตรงนี้
ตั้งตรงได้เกี่ยวว่า
เออเราข้างบนนะเราขึ้นตรงนี้
ขึ้นเขาวะ ขึ้นเขาวะ ไปเลยนำ ทางผู้นำ
ดูดูเหนื่อยเอาวะ
ไปดิ
กูขึ้นคนเดียวเป็นไงสัสไม่ใช่กูขึ้นไปปุ๊บเออกูคนเดียว
ก็ก็
ก็คือมาเที่ยวกลายเป็น <laughs> ปีนเขาไปแล้ว โอ้
ให้เห็นว่า
ไปกันต่อ
ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เลยไม่ต้องใช้
จะกลายเป็น
ใช่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว
ผู้ประสบภัยแล้วครับ
เอาก็เลยไม้เท้าทิ่มไปที่หิน
ทิ่มลงไปถูกต้อง
เออเอาชนะ
ให้ดึง ลองไปดึงนี่ลองไปดึงนี่ถึงห้ามนี่ไงห้าม
สรุปเขาบอกว่าดอนทัช
นี่คือ
ห้ามขึ้นมา
โอ้โห เอาดี
หายหนาวแล้ว
ก็เป็นเนินที่เอาไว้แบบแสวงบุญแบบว่านี่ไงคือแบบ สะเดาะเคราะห์อย่างเงี้ย เราจำได้อยู่ตรงนี้ไง
เออ ไอ้เหี้ย ตรงนี้ชันมาก โอ้ย โอ้โห โอ้ย เดินดีๆนะตรงเนี้ย มาเร็ว
รอด้วย
โอ้ย มาศาลเจ้าแบบใด ตรงนี้ไม่มีขั้นบันไดด้วย
แล้วจะลงยังไงอะทีเนี้ย
เป็นพื้นเรียบๆ โหแล้วแฉะด้วยดิ
กลัวรองเท้าจิกไม่อยู่
ประเด็นแฉะด้วยดิ โอ้ไม่น่าเชื่อนะเพื่อน
ที่มีของขาย
มา Dazaifu ตอนแรกจะมากิน แต่กลับกลายเป็น ขึ้นเขาเจอศาลจงศาลเจ้า
เฮ้ยแต่น้ำก็
นี่จะเป็นศาลเจ้าอินารินะครับเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์นะ
สวยแต่ดูดี
แต่ว่าเขาน่าจะกำลังแบบซ่อมแซมอยู่นะฮะ
ใช่ เวลาขอพรนะคะ เขาก็จะมีวางเหรียญไว้ที่นิ้ว แล้วก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็ตบมือ
ตบแปะ
ใช่ แต่เหรียญอะไรไม่แน่ใจ
ไป
น่าจะเป็นเหรียญห้าเยนปะ
ลง โอ้ย
เราไปเดินอ้อม
เราไปเดินทางยากไง แต่ทางไอ้นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะเนี่ย ถ้ามึงหล่นทีนึงก็ยาวอ่ะ
กิ้งลงไปทับน้องกัน ติดเลย ขึ้นแล้ว แล้วก็ดึงฝาทิ้งในนั้น
อ่าเฮ้ย อ่ะ เซลออฟ
แล้วก็เปิด
อืม
เปิดเครื่อง
ใส่เข้าไป
อ่ะ
วางไว้เฉยๆนะ ไม่ต้องเทเด้อ
เครื่อง ใส่ลงไป
ฝากดโอเค
ฝา โอเค
นี่ไงไปละ
แล้วมันดีนะเว้ยมันแบบมันเหมือน
คือมันเอาใบมีดลงไปปั่นนะ
เหมือนแบบมันเป็นสมูทตี้ทำเอง
แต่ว่ามันต้องเอาใบมีดจิ้มลงไป
ได้แล้วครับ
เฮ้ย
นี่สมูทตี้เบอร์รี่ครับผม
ดูดีจั ด
โชว์ข้างหน่อยนะจ๊ะ
เออ
ชน
แก้วนี้เท่าไหร่
ชน
กี่เยน
ห้าร้อยกว่าเยน
ฮะ
ถึงปะ
อุ้ย
จำไม่ได้
จริงเหรอ
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงปะ
ร้อยกว่าเยนบ้าเพื่อน เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเดินไปดูดิ
เออเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะ
ไปดูให้หน่อย
เฮ้ยกูทำอะไร
บลูเบอร์รี่เป็นไงบ้าง
เห็นอยู่
ไหนลองชิมดิ
ไปเข้าห้องน้ำที่เดิมไหม
ตื่นตัวตื่นตัวขึ้นมา
อืม อืม
อืม
อ๋ออันนี้ก็มีกล้วย
อร่อยนะ มีเห็น
มีนิดนึง
เออ
แต่อันนี้ไม่มีอะไรเลย
อืม กระเป๋าก็ไม่ได้นะ
ใช่แล้ว
อืม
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 ซาลาเปาไส้หมูสามชั้น จัดไป
ไม่โลหมูเลย
อันนี้อีกครับผมอืมอันนี้
อืมกินอยากกิน
อร่อยมากแต่ร้อนอ่ะ
ฮะเก๋าอันนี้กินไม่ได้
ลองกิน
อืม
อันนี้ไม่ใช่
แพ้
อันนี้มีกุ้งเหมือนนะจำไม่ได้
มี
อืมส่วนหนึ่ง
ดูร้อนนะ
อ่ะ
อืม
เอากินไหม
อืม อร่อยเนาะ
อร่อยพี่ชอบ
พุดดิ้ง
เป็นเมนไตโกะ แล้วข้างนอกมันเหมือนแป้งเกี๊ยวอ่ะ
ฮาเก่าเมนไทโกะ อืมถ้ามันโดนหมูอะ
อืม
อร่อยหมูอร่อยเลย แป้งเฉยๆกูกินแต่หมูได้ป่าวะ
นุ่มมากเลย
กระจายอยู่ตามจังหวัดพวกนี้
แต่กูชอบแป้งอย่างนี้นะมันเหมือนแป้งมันโถอ่ะ
อืมใช่มันคือแป้งมันโถ
คืออะไรข้างนอกเป็นอะไรอะชีสเหรอ
ข้างนอกเป็นเหมือนแป้งเกี๊ยว
ไอไอเส้นๆอ่ะ
ข้างในเนี่ยอันเนี้ยเหมือนแป้งเกี๊ยวใช่ไหม ข้างในเป็นเมนไตโกะแล้วก็มีเนื้อกุ้ง
เราเราจะเอาอะไรเอาไหนดี
สั่งแหลกนะฮะ
ก็มันมีรสชาติอะไรบ้าง
ด้วยความหิวจัด สั่งอะไรไปบ้างแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวมารอดูกัน
ไว
เปรี้ยวจ๊าดเลย
ตื่นอ่ะ อันนี้แบบตื่น
ๆมีพลัง
ชูโทโร่ โอโทโร่วะ
กินเลย
อันนี้หวานหรือเค็มสุดเลยนะ
อร่อยมาก อันนี้เป็นแซลมอนแล้วก็มีเป็นแบบอิคุระข้างบนแซลมอนทอด
มันมันก็
อันนี้น่าจะเป็นมันบดนะเพื่อน
อันนี้คือข้าวอูนิพี่เจนพี่เจน
โอ้
หอมใช่ไหมหอม
ตัดเลยเหรอ
เนี่ยอันใหญ่อันใหญ่นะหอม
ก็บอกพี่พี่คุยพี่บอกพี่บอกไม่หอม แล้วสลับชั้นกันด้วยนะ
ไม่ไม่หอมไม่แบบไม่หอมแน่
ถ้าเป็นนั้นแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นฝั่งบุรีรัมย์
มีเส้นผม คอมเมนต์
อันนี้คือเมนไทโกะ ห่อด้วยไข่ไข่หวาน อร่อย นี่
มันมันหมูหรือเนื้อครับพี่
หมู หมูไก่มั้ง แบบว่าแต่ละอันคือ เดือดเดือด แอล
มึงตัวข้างๆมองแบบ
ไปอยู่กันไหนกันมาเนี่ย
เดี๋ยวให้คนอื่นกินต่อ
น่าน่าจะเทใส่เนี้ยครับพี่ผมว่า
แล้วก็ให้คนอื่นกินต่อ
อร่อยมาก
ไก่นะ ปลาหมึกอะหมึกยำเหรอ
กูชิมให้
พี่มากิน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปลา
ทูน่า
ทูน่า
มึงมึงกินอันนี้เชื่อกู ไม่แตกต่างกับเมนไทโกะ
ถามจริง
อ๋อเนื้อเนื้อหมูไก่อ๋อเนื้อเนื้อสามอย่าง
เนื้อสามอย่างครับผม
อะไรนะ พวกโต้อะ
เนื้อสามอย่างแต่อันนี้ไม่รู้ว่าส่วนไหน ซัดเลยแล้วกัน วาซาบิ อันนี้น่าจะเป็นหมูครับ โปะวาซาบิไป นุ่มมาก เจดูอ๋อ
ไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอก
ไส้กรอกไส้กรอก
หั่นเลยหั่นเลย
เรื่อง เขาเห็นเรากิน
ติดติดกระดูกนะติดกระดูก
จิ้มมัสตาร์ด
เว้ย ข้าวเยอะเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยนี่อร่อยผมกินดู
ไม่มี
เอาข้าวให้น้องมาก่อน
เอาเลยเอาเลย
เอาไปกินช่วยกัน
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ข้าวเยอะ เอาไปเอาไป
นี่มันมีผ่า
มันนิดเดียวมันไม่รู้สึกมันเครื่องปรุงอร่อย
ซอสเขาเป็นแบบ เหมือนมายองเนสชีสอะเพื่อนๆโคตรอร่อยอะ
อร่อยอร่อย
ซอสไม่อร่อยเว้ย
เฮ้ยถ้าเอาเนื้อมาจิ้มนี่ได้เลยนะ
ดีมาก
ดีดี
ชาห้างครับผม
แต่มาสั่งชาห้างก็บอกว่าเอาผักออก เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห ไอ้เรื่องกลิ่นกลิ่นล้วน
พูดอย่างนี้แอลไม่กินแล้ว
ๆกลิ่นกลิ่นแรงมาก
เออร้านนี้ถึงนำจริงร้านนี้ ถึงหนักเลย
แล้วเป็น popular ด้วยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
One hour later.
สำหรับร้านเมื่อกี้นะครับ ค่าเสียหายทั้งหมด หก คน
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นเท่าไหร่วะสามหมื่นสองพันแปดร้อย
เยน
ตกคนละพัน ก็ถือว่าโอเค คุณภาพมันก็โอเคนะ
เฮ้ยก็ไม่แพงนะค่าตกคนละพันบาท
แน่นอนคนนี้เป็นคนเลี้ยงครับผม
ไม่เลี้ยงเขาไม่มีตังค์
ขอบคุณสำหรับมื้ออาหารครับท่านประธาน ปิดท้ายให้นะครับนี่พุดดิ้งโนหนึ่งครับเขาว่าเป็นโนหนึ่งนะ ลุยครับลุย อุ้ย เนื้อพุดดิ้งคือแบบสุดอะ อุ้ย เนื้อพุดดิ้งคือแบบตัดปุ๊บมันหนึบแล้วมันละลายเข้าไปเลยอะ
ไปนั่งเราใช่ป่ะเจอแขกอินเดีย
อุ้ย ของจริงอร่อยมาก
เอาแบงค์เลเวล
โอเคนี่ก็มาแบบว่าปิดท้ายของหวานก่อนขึ้นนอนให้เพื่อนๆได้ดูนะเฮ้ยแต่ตัวนี้คือแบบว่าดีจริงนะดีจริง
แล้วคือมีความคิดว่า
คืออร่อยมากตัวนี้ใครอยู่ญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยลองดูผมบอกเลยว่าโคตรอร่อยนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้อันนี้ของจริงแหละเจอกันพรุ่งนี้นะครับมารอดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
โอ้โหแม่ง
เรียก